เจริญธรรมแด่หน่วยกล้าลุยนะคะ ขอโอกาสเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมเดินทางด้วยนะ แม่สังเกต ว่าคำว่ากระชับ ชัดเจนเนี่ย มันเป็นเป็น ข้อมูลให้กับจิตเราอะ ว่าเราจำเป็นมากๆเลยที่เราจะรับผิดชอบชีวิต ที่เหลือของเรา ด้วยเป้าหมายอย่างที่ลูกตั้งหัวข้อกันไว้อะเพื่อความเป็นอิสระของจิตต่อสิ่งสมมุติ แม่ มีปฏิทินที่เป็นของฝรั่ง ก็จะไม่มีวันพระ วันโกนอะไรเลยนะคะ แต่แม่เองอะ ถึงแม่ไม่มีอะแต่แม่สังเกตผมไง ผมกับเล็บอะปกติอะ ทุกวันพระ เล็ก เช่นแปดค่ำหรือวันพระใหญ่เช่นสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำของแต่ละเดือนน่ะ แม่มีประสบการณ์จากการที่ ต้องโกน หรือกล้อนผม ต้องตัดเล็บ ตามบทบาทหน้าที่ที่ เรามีความเป็นนักบวช ไอ้ด้วยด้วยด้วยแม่ใส่ใจในลักษณะนี้ แม่ก็ไม่ได้จำเป็นต้องอาศัยปฏิทินเลย เห็นไหมคะนี่เป็นหนึ่งตัวอย่าง เช้านี้มีการอบ ผ้าในเครื่องอบ และในนั้นเขาก็จะบอกว่าเราจะเปิดสัญญาณว่ามันเสร็จแล้วไหม แต่แม่จะไม่เปิดเห็นไหมคะ ไม่ไม่ต้องอาศัยอะไรที่มันมากไปกว่าที่เรากำลังทำหน้าที่เลย แม่ก็ ออฟ แต่แต่ประโยชน์ที่แม่จะแบ่งปันก็คือว่า ทำให้เรากระชับ ชัดเจนในหน้าที่ของเรา ไม่ต้องมาคอยให้มีสัญญาณออฟ บอกเราเลย เห็นความองอาจกล้าหาญชาญเพื่อชัยชนะของจิตที่อิสระจาก สิ่งที่มนุษย์โลกเขา ต้องอาศัย เพื่อความวกวน ขอโอกาสให้พวกเราได้ฝึกสังเกตในแต่ละวิถี การมีความรับผิดชอบภายนอกและจะบอกถึง กำลังสติสมาธิปัญญาศรัทธาความเพียรที่เรียกว่าพระอินทรีย์ห้า นำพาให้จิตอิสระได้จริงแต่ละขณะอย่างไร พิสูจน์ด้วยตัวท่านเองเลยนะคะค่ะขอแบ่งปันแค่นี้ค่ะ